สวัสดีครับเชฟไก่ดูดนิ้วครับวันนี้ผมจะมาทำนมข้นครับจากนมโรงเรียนครับเพื่อนมีวัตถุดิบเพียง2อย่างครับเพื่อนเราจะมีนมโรงเรียนครับนมโรงเรียนขนาด200กรัมครับเราใช้2ถุงครับเพื่อนแล้วก็น้ำตาล ใช้200กรัมครับผมทำแบบง่ายๆเอาไว้จิ้มกับขนมปังหรือปลาต้องโกครับผม เราไปลงมือทำกันเลยครับเพื่อนๆเราจะใช้ไฟกลางไปค่อนข้างอ่อนนะครับเพื่อนๆ ใส่นมลงไปครับ ใส่น้ำตาลครับผม5 นาทีผ่านไปเราจะเห็นว่านมของเราก็เริ่มเดือดขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆเราเคี่ยวประมาณ20 นาทีนะครับเพื่อน นมของเราก็จะเหนียวข้นใกล้จะได้ที่แล้วครับเพื่อนๆเนี่ยครับผมเดี๋ยวเราเคี่ยวไปอีกสักครู่ครับประมาณอีก10 นาทีครับเพื่อน เราก็จะได้นมข้นแล้วครับ จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆนมข้นของเราครับเราจะดูว่าสีมันกำลังจะเริ่มเปลี่ยนสีเปลี่ยนเข้มขึ้นนิดนึงแล้วนะครับเพื่อนๆเราใช้เวลา ในการคนอยู่ทั้งหมด30ประมาณ30 นาทีครับเพื่อนๆเราก็จะได้นมข้นของเรา แบบนี้ครับ ถ้าใครใจร้อนหน่อยก็เร่งไฟให้แรงขึ้นกว่านี้ครับแล้วก็ยืนคนให้เขา อยู่อย่างนี้ครับ อย่าหยุดคนนะครับถ้าใช้ไฟแรงครับแต่นี้ผมใช้ไฟอ่อนๆครับเพื่อน จะใช้เวลาประมาณ30 นาทีครับเพื่อนแล้วเราก็จะได้นมข้นของเราเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนปิดไฟ เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆนมข้นของเราครับนี่ครับผมทำง่ายๆวัตถุดิบเพียง2อย่างครับเราก็จะได้นมข้นออกมาจิ้มกับโดนัทครับ คลิปถัดไปผมจะมาบอกสูตรโดนัทด้วยนะครับเพื่อนๆสูตรทำโดนัทไปขายชิ้นละ5 บาทครับแบบนี้เลยครับ แล้วผมจะจิ้มให้ดูครับ เหนียวข้นมากเลยครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์เพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมจะมีไอเดียดีๆในการทำขนมแบบง่ายๆมาบอกให้เพื่อนๆได้รับรู้อยู่เรื่อยๆครับแล้วพบกันใหม่ครับเพื่อนๆ EP หน้าครับ เชฟไก่ดูดนิ้วครับ